พรีเซนเตอร์ของ Caminia คือใคร ถ้าพร้อมแล้วพร้อมไหม พร้อมไหมข้างบน ข้างหลังเวทีพร้อมไหม ใจเต้นเหมือนกันเนาะ กรี๊ดยาวๆต้อนรับพรีเซนเตอร์ของเราคุณ JB ครับ ส่งเสียงมาส่งเสียงมา ส่งเสียงมา เสียงเงียบตั้งแต่เงียบเลยนะ
ซึ่งทำเพื่อ
다 만들어 주시면은 천천히 천천히 네, 전자레인지에 돌려서 <laughs> 먹겠습니다.
โอเคกันถ้าสมมติว่าทุกคนทอดเป็นใช่ไหมถ้าทอดมาให้เนี่ยผมก็จะทานทีละชิ้นทีละชิ้นเอามาอวดทีละชิ้นนะคะ
ข้างล่างทำทอดมันปลา อ่ะส่งเสียงมาจ้า
아, 아니 이 사진도 빨라서 놀랬는데 영상도 <laughs> 너무 빠르게 준비가 되네요.
คือจะบอกว่าภาพที่ทุกคนเห็นอยู่อะครับคือ
그냥 이걸 써도 될 것 같아요.
ใช้ตัวนี้เป็น TVC เลยไหมเพราะว่าออกมาแบบสวยมากดีมาก
สวยมากสวยมากผู้บริหาร
촬영장에서 너무너무 또 잘 쳐주셔가지고 분위기가 너무 또 좋았다고 들었다고.
아, 이게 그냥 할 때 좀 열심히 해보자 해가지고 열정 한번 불태워봤습니다. 네.
ไม่เพราะว่ายังไงเรามีซีนที่เราต้องเต้นอยู่แล้วผมก็เลยคิดในใจว่าโอเคไหนๆเราก็ต้องเต้นเราก็ต้องเต้นให้ดีที่สุดผมก็เลยดึงแฟชั่นที่อยู่ในใจออกมา passion เต็มๆเลย
아, sorry, I'm just kidding.
อันนี้พูดเล่นนะคะพูดเล่นพูด
Yeah.
โอเคฮะเอาแล้วฮะสุดท้ายนี้สุดท้ายแล้วฮะอยากให้
เล่น 라고 팬분들이
마지막이 마지막이 아닐 수도 있으니까. 네, 그리고 제가 또
네.
금방 또 다시 올 수도 있으니까 네, 조금만 기다려주세요.
ทุกคนคะที่พี่นุ้ยบอกว่าสุดท้ายนี้อาจจะเป็นไม่ได้เป็นสุดท้ายก็ได้นะ แล้วก็ผมก็อาจจะกลับมาเร็วๆนี้ก็ได้นะ
รอติดตามให้ดีฮะทุกคน
기 다리고 기대 하고 기다리겠다고.
รอติดตามให้ดี เอางี้ง่ายๆคือไม่ปล่อย
아, <laughs>
너무 오랫동안 보고 싶게 하지 않을 것 같고.
아, 네, 그러진 않을 건데, 네, 네, 그러지 않도록 하겠습니다. 네.
ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็คือจะไม่ปล่อยให้คิดถึงนาน 겠습니다.
โอเค เดี๋ยวให้
메인 카메라 일단 한번 봐주시고นะคะข้างหน้าก่อนนะคะข้างหลังรอแป๊บนึงนะคะ자 뒤에 카메라도 봐주시겠습니다. ก็ข้างหลังนะคะ 왼쪽도 부탁드립니다. ซ้ายนะคะ 가운데로 สวัสดีค่ะ 포즈 부탁드리겠습니다. ซ้ายค่ะ 왼쪽입니다. 오른쪽입니다. ค่ะค่ะ 좀 많이 오른쪽도 부탁드려요.
ขวาสุดๆขวาสุดๆ
조금 많이 오 른 쪽.
ซ้ายสุดๆ
왼 쪽도.
แน่นอนนะลำดับต่อไปนะครับ